เหมือนกับเกม multiplayer ชั้นดีเกมอื่นๆ ที่ฉากหน้าแค่ให้เราเลือกตัวละครแล้วก็เข้าไปนุ้ยกันได้รัวๆ แต่ฉากหลังเต็มไปด้วยเรื่องราวที่ไปที่มาของความขัดแย้ง พร้อมให้เราเข้าไปสำรวจเพื่อให้เรารู้จักโลกใบที่ตัวละครของเราอาศัยอยู่มากขึ้น Overwatch เองก็เหมือนกัน วันนี้ที่นี่วิดีโอนี้ เรามาทำความรู้จักกันกับ Origin Story เรื่องราวคร่าวๆ ที่ไปที่มาของโลกใบที่เรากำลังจะเดินเข้าไปยิงปิ้วๆกัน สวัสดีครับ ผมขอรบกวนทั้งชุดนอนนะครับ พร้อมสปอนเซอร์ ggkeystore.com เพจและเว็บไซต์ผู้ให้บริการบัตรเติมเงินเกมต่างๆ ทั้ง Steam Wallet iTunes Google Plus PSN ง่ายๆ แค่เติมเงิน สั่งซื้อแล้วรับโค้ดได้ทันทีตลอด 24 ชั่วโมง Overwatch เล่าเรื่องราวของโลกอนาคตที่เทคโนโลยี ระบบ AI และหุ่นยนต์มีบทบาทสำคัญในชีวิตประจำวันของมนุษย์ ผลของความก้าวหน้าพัฒนากลายเป็นระบบปฏิบัติการ Armix โรงงานผลิตหุ่นยนต์ที่กลายเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับสังคมมนุษย์ ทว่าอยู่มาวันหนึ่งโดยไม่มีใครทราบสาเหตุที่แน่ชัด ระบบ Armix สั่งเคลื่อนทัพหุ่นยนต์ บุกโจมตีมนุษย์ในทั่วทุกพื้นที่บนโลก ก่อให้เกิดเป็นสงคราม Omnic Crysis ที่กินเวลาอยู่หลายต่อหลายปี ในช่วงเวลานั้นหลายประเทศได้รับความเสียหายรุนแรง ไซบีเรียถูกลบออกไปจากแผนที่โลก เกาหลีรวมถึงอีกหลายประเทศที่มีอาณาเขตติดทะเลถูกโจมตีอย่างหนักในช่วงที่กองทัพหุ่นยนต์ยกพลขึ้นบก ด้านอินเดียเองต้องสูญเสียประชาชนเกือบครึ่งค่อนประเทศไปในระหว่างสงคราม ในขณะที่ออสเตรเลียได้พยายามตอบโต้เหล่า Armix ด้วยการใช้ระเบิดนิวเคลียร์ ซึ่งภายหลังส่งผลให้ทวีปกลายเป็นดินแดนรกร้างในแบบหนังเรื่อง Mad Max ผู้คนที่รอดชีวิตติดเชื้อกัมมันตภาพรังสี เละเทะกลายเป็นพวกคลุ้มคลั่ง ผีบ้า ชอบใช้ความรุนแรง จนกลายเป็นว่าทวีปทั้งทวีปกลายเป็นบ้านป่าเมืองเถื่อนไปในท้ายที่สุด ในตอนนั้นเองเพื่อกอบกู้โลกจากสงครามหุ่นยนต์ สหประชาชาติหรือว่า UN ได้ทำการจัดตั้งหน่วยรบพิเศษขึ้น โดยรวบรวมผู้ที่มีความสามารถจากหลากหลายสาขาอาชีพทั่วทุกมุมโลก ระดมเหล่าพลทหารที่มีความสามารถไล่ยาวไปถึงเหล่าผู้ที่มีความสามารถเหนือมนุษย์ รวมกันตั้งเป็นหน่วย Overwatch โดยมีแกนหลักคือเลเยสผู้เป็นหัวหน้าหน่วย ในขณะที่มีแจ็คมอริสันเป็นเหมือนกับศูนย์รวมจิตใจของคนทั้งทีม และก็เป็นหน่วย Overwatch นี้เองที่ยุติสงคราม Omnic Crysis และกอบกู้สันติสุขและความหวังกลับคืนสู่มนุษยชาติ หลังจบสงคราม Overwatch ถูกยกย่องให้เป็นฮีโร่ผู้กอบกู้โลก และถูกพัฒนากลายเป็นองค์กรระดับนานาชาติ มีสมาชิกใหม่ๆจากทั่วทุกมุมโลกมาเข้าร่วม รวมถึงมีการเปิดฝึกฝนเหล่าผู้มีความสามารถเพื่อนำมาบรรจุในอนาคตต่อไป โดยแจ็คมอริสันได้เลื่อนขั้นเพิ่มขึ้นมา ในขณะที่เลเยสผันตัวเองไปอยู่ในหน่วยงานลับแทน ซึ่งด้วยผลงานในช่วงสงครามทำให้ช่วงนี้เป็นช่วงรุ่งโรจน์ของหน่วย Overwatch แต่ว่าส่วนอื่นๆของโลกไม่ได้เป็นแบบนั้น สังคมมนุษย์กลับไปแต่ไม่เหมือนเดิม ประชาชนส่วนหนึ่งยินดีที่จะได้กลับไปใช้ชีวิตร่วมกับหุ่นยนต์เหมือนเดิมทว่าก็มีบ้างบางส่วนที่ยังเคียดแค้นเหล่าหุ่นยนต์ สังคมเลยกลายเป็นเหมือนกับเหรียญสองด้าน ระหว่างมนุษย์ที่พร้อมจะอยู่ร่วมกับหุ่นยนต์ต่อไป กับมนุษย์ที่ไม่ต้องการอะไรแบบนั้นอีกแล้ว ต่างฝ่ายต่างยืนยันว่านี่เป็นความคิดส่วนตัว แต่นั่นทำให้เกิดความคิดต่าง ที่นำไปสู่การใช้ความรุนแรงเพื่ออธิบายให้อีกฝ่ายเข้าใจว่าเราไม่ยินยอมให้มีคนคิดต่าง ช่วงเวลานั้นเลยกลายเป็นช่วงเวลาเปลี่ยนผ่านจากการจบสงครามบนสมรภูมิที่ทหารเป็นผู้ต่อสู้ มาเป็นสงครามที่ประชาชนต่อสู้กันเอง สมรภูมิเปลี่ยนเป็นที่ไหนก็ได้ทุกตอกซอกซอยบนโลก ความขัดแย้งเหล่านี้ก่อตัวแล้วก็ทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ตลอดช่วง 25 ปีหลังสงคราม ในขณะที่หน่วย Overwatch ซึ่งภายหลังสงครามก็ถูกตั้งเป็นหน่วยดูแลความสงบของโลก ก็ถูกสังคมกดดันตามไปด้วย จากการถูกตรวจสอบทั้งเรื่องสมาชิกใหม่ๆ ที่มีการรับทั้งอดีตพวกนอกกฎหมาย หรือว่านักโทษที่ไปไปมาๆคนพวกนี้ได้กลายมาเป็นฮีโร่ผู้ดูแลโลกไปเฉยเลย รวมถึงยังมีการตั้งคำถามเกี่ยวกับอำนาจของหน่วย ผลของการกระทำใครจะเป็นผู้รับผิดชอบ อาวุธ และก็พลังทำลายล้างต่างๆ ที่ครอบครองอยู่ ใครจะเป็นผู้ดูแลควบคุม แล้วก็ตรวจสอบ หรือพูดง่ายๆก็คือ Overwatch กำลังโดนเล่นงานในแบบที่หน่วย Avenger ในหนังกัปตันอเมริกา Civil War โดนเล่นงานนั่นเอง เพื่อรับมือกับสถานการณ์ มอริสันพยายามกอบกู้สถานการณ์ให้ดีที่สุด เพื่อคงสถานะของหน่วยเอาไว้ ในขณะที่เลเยสดูเหมือนจะมีความคิดเห็นที่ต่างออกไป สุดท้ายแล้วด้วยภายนอกและภายในและสังคมที่ไม่ลงตัว หน่วย Overwatch ถูกสั่งยุบ โดยถูกตัดสินว่าไม่มีความจำเป็นต่อโลกอีกต่อไป ซึ่งเมื่อถึงจุดนั้นกว่ามอริสันจะรู้ตัวว่าทั้งหมดเป็นการจัดฉากเพื่อทำลาย Overwatch ของผู้ที่ไม่ประสงค์ดี มันก็สายเกินไปซะแล้ว เพราะนอกจากจะถูกสั่งยุบแล้ว ฐานของ Overwatch ยังถูกระเบิดปริศนาเล่นงาน โดยจากเหตุการณ์นั้นมอริสันและก็เรเยสถูกระบุว่าตายในที่เกิดเหตุ ทว่าไม่เคยมีใครหาศพของพวกเขาเจอ ทั้งนี้ทั้งนั้นการยุบหน่วย Overwatch ไม่ได้ทำให้โลกสงบสุขขึ้น กลับกันความขัดแย้งยังคงทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นว่าโลกในตอนนี้กลับต้องการการมีอยู่ของหน่วย Overwatch มากกว่าที่เคยด้วยซ้ำ ส่วนหลังจากที่ถูกยุบสมาชิกส่วนหนึ่งของหน่วย Overwatch ก็ผันตัวเองไปเป็นทหารรับจ้าง บ้างก็นั่งหม่ำกล้วยฝันหวานถึงวันที่จะได้กลับมารวมทีมอย่างรุ่งโรจน์อีกครั้ง ในขณะที่แจ็คมอริสันที่รอดชีวิตมาจากการระเบิดได้ ผันตัวเองกลายไปเป็นฮีโร่ศาลเตี้ยในนามโซเยอร์ 76 ส่วนเลเยสที่ก็รอดจากการระเบิดเช่นกัน ผันตัวเองไปเป็นริปเปอร์ไวร้ายผีบ้าที่คอยไล่เก็บอดีตสมาชิกของหน่วย Overwatch โดยที่ยังไม่มีใครทราบเจตนาที่แท้จริงของเขา จนแล้วจนรอดจนถึงตอนนี้ ก่อนที่เราจะกดสตาร์ทเล่นเกม ความขัดแย้งยังคงคุกรุ่นอยู่ โลกยังต้องการ Overwatch ในขณะที่เกมก็ตั้งคำถามกับเราว่า Reaper ต้องการอะไร แล้วหน่วย Overwatch จะรับมือกับ Reaper ยังไง แล้วที่สำคัญเหนือสิ่งอื่นใด เหล่าสมาชิกของ Overwatch จะได้มีโอกาสกลับมารวมทีมเพื่อกอบกู้โลกอีกไหม คำตอบของทุกคำถามซุกซ่อนอยู่ในเกมที่ทางผู้พัฒนาระบุว่าจะไม่มีโหมดเนื้อเรื่อง ซึ่งงานนี้ใครจะว่ายังไงผมไม่รู้ ผมไม่ว่าอะไรทั้งนั้น ขอแค่ gameplay มันสนุก แล้วขอให้ขยันทำ short animation ออกมาให้เราดูเรื่อยๆ ก็พอใจแล้ว